สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับห้องเรียนออนไลน์ครูโออีกแล้วในชั่วโมงแรกรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนเนื้อหานะคะของหัวข้อในวันนี้ครูโอจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ทบทวนจำนวน 11 ถึง 20 จากคลิปวิดีโอนี้เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
E L E V N E L E V N 11 คือเลข11 T W E L V E 12 คือเลข12 13 13 14 14 ลงท้ายด้วย teen ทุกตัว15 15 16 16 17 18 19 20 30 40 ลงคำท้ายด้วยที่ทุกตัว 20 30 40 and 50 60 70 80 80 90 90 100 คือ 100 เด็กๆทุกคนจงจำให้ดีเรานับกันแบบนี้เอ่ย
อีกรอบนะคะ
E L E V N E L E V N 11 คือเลข11 T W E L V E 12 คือเลข12 13 13 14 14 ลงท้ายด้วย teen ทุกตัว15 15 16 16 17 18 19 20 30 40 ลงคำท้ายด้วยที่ทุกตัว 20 30 40 and 50 60 70 80 80 90 90 100 คือ 100 เด็กๆทุกคนจงจำให้ดีเรานับกันแบบนี้เอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอนี้เป็นการทบทวนจำนวน 11 ถึง 20 บูรณาการกับรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะหัวข้อที่เด็กๆจะเรียนในวันนี้ก็คือการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะลูก จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเด็กๆนักเรียนสามารถเขียนแสดงจำนวนนับ 11 ถึง 20 ในรูปกระจาย พร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยเด็กๆยังจำกรอบ 10 ได้ไหมคะ จากกรอบ 10 นี้นะคะกรอบ 10 ที่เด็กๆเห็นตอนนี้ครูโอมีตุ๊กตาหมีแพนด้ามาฝาก ในกรอบ 10 นี้มีตุ๊กตาหมีครบเต็ม 10 เลยและเพิ่มอีก1รวมแล้วเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ 11ใช่ไหมคะ11คือ10กับ1หรือ10บวก1เขียนในรูปกระจายได้11เท่ากับ10บวก1นั่นเองค่ะเด็กๆไปดูตัวอย่างถัดไปนะคะปูมีทั้งหมดกี่ตัวคะบอกได้ไหมคะ ปูมีทั้งหมด12ตัว12คือ10กับ2หรือ10บวก2เขียนในรูปกระจายได้12เท่ากับ10บวก2นั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะ ดูหมีดูหมูสิลูกหมูมีทั้งหมดกี่ตัวเด็กๆช่วยครูโอ ตอบมาสิ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว หลายคนตอบครูโอได้แล้วว่ามีทั้งหมด13 13คือ10กับ3หรือ10บวก3เขียนในรูปกระจายได้13เท่ากับ10บวก3ค่ะถัดไปแตงโมมีทั้งหมดกี่ชิ้นเด็กตอบครูโอได้ไหมคะ14ชิ้นใช่ไหมลูก14คือ10กับ4ใช่ไหมคะจะกรอบ10แรกบวกกับอีก4ชิ้นหลังนะคะหรือ10บวก4เขียนในรูปกระจายได้เป็น14เท่ากับ10บวก4นั่นเองค่ะ ถัดมา รูปอะไรคะเด็กๆรูปกบใช่ไหมคะ กบมีทั้งหมดกี่ตัวคะ15ตัว15ตัว คือ10กับ5หรือ10เขียนรูปกระจายได้เป็น15เท่ากับ10บวก5ค่ะ ถัดไป เต่าน้อยมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก เต่าน้อยมีทั้งหมด16ตัว16คือ10กับ6หรือเขียนในรูปกระจายก็คือ16เท่ากับ10บวก6นั่นเองค่ะ ถัดไป แมลงเต่าทองมีทั้งหมดกี่ตัวนะ เก่งมากๆค่ะหลายคนตอบโอได้แล้วว่ามี17ตัว17ก็คือ10กับ7หรือเขียนในรูปกระจายได้เป็น17เท่ากับ10บวก7นั่นเองค่ะ ลิงเจ๊ยกเจ๊ยกมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆหลายคนตอบครูโอได้เหมือนเดิมแล้วเก่งมากๆค่ะมี18ตัว18ก็คือ10กับ8หรือ เขียนรูปกระจายได้เป็น18เท่ากับ10บวก8นั่นเองค่ะ ถัดไป รูปแมวเหมียวมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก แมวเหมียวมีทั้งหมด19ตัวนั่นเองค่ะ19ก็คือ10กับ9หรือเขียนในรูปกระจายได้เป็น19เท่ากับ10บวก9และ สุดท้ายหนูมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีทั้งหมด20ตัว20คือ10กับ10หรือ คือ20กับ0นั่นเองค่ะเขียนในรูปกระจายได้เป็น20เท่ากับ20บวก0นะคะเด็กๆ เมื่อเข้าใจกันแล้วเรามาตรวจสอบความเข้าใจในแบบทดสอบหรือตรวจสอบความเข้าใจนี้ครูโอจะมีตัวเลขกำหนดมาให้เด็กๆเขียนแสดงจำนวนที่กำหนดให้ในรูปกระจายมีทั้งหมด4ข้อค่ะเด็กๆเด็กๆจะต้องตอบให้ถูกต้อง และมีความซื่อสัตย์กับตนเองนะคะใครตอบถูกจะได้ข้อละ10คะแนนเลยค่ะ ข้อที่1 13เขียนในรูปกระจายได้เป็นอะไรคะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ13เขียนในรูปกระจายได้เป็น10บวก3ค่ะใครตอบถูกให้คะแนนตัวเองไปเลยนะคะ10คะแนน ข้อที่2 17เขียนในรูปกระจายได้เป็นอะไรคะ โอ้บางคนตอบได้อย่างรวดเร็วมาดูเฉลยกันเลยค่ะ17เท่ากับเขียนรูปกระจายได้เป็น10บวก7นั่นเองค่ะ ไปแล้วนะคะ20คะแนนแล้วนะคะไปดูโจทย์ข้อต่อไปค่ะ15เขียนรูปกระจายได้เป็นอะไรคะ โอ้บางคนตอบได้อย่างรวดเร็วเขียนรูปกระจายได้เป็น10บวก5ค่ะ30คะแนนแล้วนะคะและข้อสุดท้าย20เขียนในรูปกระจายได้เป็นอะไรคะ20บวก0เก่งมากๆค่ะ บางคนได้เต็ม40เลยให้คะแนนตัวเองมีความซื่อสัตย์ด้วยนะคะ สรุปสิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้คืออะไรบ้างลูก ก็คือเรารู้ว่าเขียนในรูปกระจายของจำนวน 11 ถึง 20 นั่นเองค่ะอย่างเช่น 11 เขียนในรูปกระจายได้เป็น 11 เท่ากับ 10 บวก 1 12 เขียนในรูปกระจายได้เป็น 12 เท่ากับ 10 บวก 2 และสุดท้าย 20 เขียนในรูปกระจายได้เป็น 20 บวก 0 ค่ะ การเขียนแสดงจำนวนในลักษณะนี้เราสรุปได้ว่าหรือเรียกว่าการเขียนในรูปกระจายนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วครูโอจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้า 110 111 นะคะ ข้อที่ 1 เขียนจำนวนในรูปกระจายอันนี้คล้ายๆกับตัวอย่างที่ครูโอพาทำหรือเป็นตัวอย่างตั้งแต่ PowerPoint แรกๆเลยนะคะถ้าเด็กๆไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอได้นะลูกนะและข้อที่ 2 เขียนจำนวนในรูปกระจายเด็กๆอย่าสับสนนะคะตัวนี้มีเครื่องหมายบวกระหว่างตรงกลางที่ผ่านมาครูโอไม่ได้เขียนเครื่องหมายบวกระหว่างตรงกลางให้เพราะฉะนั้นครูโอจะทำตัวอย่างในข้อที่ 2.1 ในข้อแรกในบรรทัดแรกก็คือ 16 เขียนในรูปกระจายได้เป็นอะไรคะ 10 บวก 6 ไม่ได้เขียนเครื่องหมายบวกซ้ำนะคะ มีแค่นี้นะคะ และ 2.2 12 15 17 18 19 เด็กๆสามารถทำได้แน่นอนค่ะ เก่งอยู่แล้วสู้ๆนะคะ ใบงานคณิตศาสตร์เพิ่มเติมจะมีเด็กๆได้ทำแค่หน้าเดียวค่ะลูก ใบงานที่คุณครูโอแจกไปนะคะ ในเรื่องการเขียนจำนวนในรูปกระจายหน้าที่เป็นลูกฮูกนี่นะคะ แค่หน้าเดียวค่ะ จบแล้วค่ะคลิปนี้การเขียนจำนวน 11 ถึง 20 ในรูปกระจาย พบกันใหม่คลิปหน้าสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย